ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำหัวข้อธรรมะเรื่องของอริยสัจสี่นะมาบรรยาย ให้ญาติโยมได้ฟัง ซึ่ง ในวันก่อนอาตมาก็บรรยายเรื่องของทุกขาริยสัจแล้วก็กิจ ในทุกขาริยสัจไม่ทราบว่าญาติโยม จำได้หรือเปล่าว่าถ้าจะ ตรัสรู้อริยสัจข้อที่หนึ่งนะ คือตรัสรู้ทุกข์เนี่ยต้องทำกิจอย่างไรโยม โยมคงจะ จำได้นะคือหนึ่ง ทำกิจด้วย ญาตปริญญา สองตีรณปริญญาแล้วก็สามปหานปริญญานะซึ่งอาตมาก็ได้บรรยาย ให้ญาติโยมฟังไปบ้างแล้วนะ ทีนี้วันนี้ ญาติโยมมาฟังอริยสัจข้อที่สองนะโยม ว่า เหตุให้เกิดความทุกข์น่ะคืออะไรโยม เหตุให้เกิดความทุกข์ในที่นี้นะ คือโยมต้องเข้าใจว่าทุกข์เนี่ยมีได้ทั้งปัจจุบัน อดีตหรืออนาคตนะโยมนะ แต่ว่าในพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงจะเน้นทุกข์ในปัจจุบันและก็ทุกข์ในอนาคต อย่างทุกข์ในปัจจุบันคือความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตายความโศกเศร้าพิไรรำพันต่างๆเนี่ยว่าโดยย่อขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่ปรากฏในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นกองทุกข์เป็นก้อนทุกข์นี้เกิดมาจากอะไรนะปัจจุบันผลนี้เกิดมาจากอะไรโยม อย่างตัวเรานั่งฟังธรรมะอยู่นี้ ขันธ์ห้าที่กำลังเป็นทุกข์อยู่เนี่ย เรียกว่าเป็นปัจจุบันผลนะ คือชาติใดชาติหนึ่งที่สัตว์กำลังเกิดอยู่สัตว์กำลังมีชีวิตอยู่เนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นปัจจุบันผล ปัจจุบันผลนี้เป็นทุกข์เกิดมาจากเหตุในอดีตนะ เหตุในอดีตคืออะไรคือตัณหาโยมที่เรียกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจนี่แหละเนี่ย ดูก่อน ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นไฉน ได้แก่ตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ สารคต ด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความยินดี อันมีความเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา นี้เรียกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ ตรงนี้ โยม ฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูนะว่าข้อความตรงนี้ที่บอกว่า ได้แก่ตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่เนี่ย ตรงนี้จะถ้าหลักอธิบายตาม อรรถกถาหรือว่าตาม ความหมายธรรมะที่พระ ผู้มีพระเจ้าทรงแสดงเนี่ย เราเข้าใจธรรมะที่พระองค์ทรง แสดงอย่าง แจ่มแจ้งหรือว่า เชื่อมโยงกันและกันได้นะโยมนะ คือ ในกิจของอริยสัจ ข้อที่สองเนี่ย ทุกขสมุทัยอริยสัจเหตุให้เกิดทุกข์โยม เหตุให้เกิดทุกข์นี้เนี่ย คือ ตัณหา นะคือตัณหา อ่ากิจคืออะไรโยมกิจก็คือว่าให้ละนะการละตัณหา การละตัณหาเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ตัณหานำไปสู่ภพใหม่ ภพใหม่ในที่นี้ก็คืออนาคตผลนั่นเอง นะ อนาคตผลคือการเกิดในภพใหม่เนี่ย การเกิดในภพใหม่คือก้อนทุกข์ในภพใหม่อุบัติขึ้นการถือปฏิสนธิของขันธ์ห้าในภพใหม่เนี่ย เรียกว่าเป็นอนาคตผล การที่เราจะดับอนาคตผลได้เนี่ย เราจะต้องดับ ปัจจุบันเหตุนะ ปัจจุบันเหตุก็ได้แก่ตัณหานี่เองโยมตัณหานี้ เป็นปัจจุบันเหตุ ที่จะ ทำให้เกิดอนาคตผล ดังนั้นกิจในอริยสัจ สี่ข้อที่สองนี่จึงเรียกว่าเป็นปหานกิจนะต้องละ ต้องละสมุทัยโยม การละสมุทัยในปัจจุบันเนี่ย คือละความโลภความโกรธความหลงละบาปละอกุศลทั้งหลาย เหมือนกับที่ พระอริยสาวก คือโดยเฉพาะพระอรหันต์ หรือว่าพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยพระองค์ทรง ละตัณหาหมดโดยสิ้นเชิงนะ เมื่อไม่มีตัณหาในปัจจุบันแล้ว การเกิดในภพใหม่ของพระองค์ก็ไม่มีเรียกว่า ดับความทุกข์นะดับชรา ดับ ดับความเกิดดับความแก่ดับความเจ็บดับความตายในอนาคต แต่ว่าผลในปัจจุบันยังมีอยู่นะ ผลในปัจจุบันคืออะไรคือพระวรากายของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ที่พระองค์ทรงเกิดมาแล้วนะ หรือว่าพระวรากายของพระองค์ที่จะทรงต้องแก่ ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายนี่มีอยู่อันนี้เรียกว่าเป็นผลในปัจจุบัน แล้วผลในปัจจุบันนี้เกิดมาได้เพราะอะไรโยมเกิดมาได้เพราะเหตุในอดีตก็ได้แก่ตัณหาในอดีตนั่นเอง ดังนั้นตัณหาในอดีตเนี่ยเราจะไปละไม่ได้ เพราะว่าตัณหาเขาทำหน้าที่เสร็จแล้ว ตัณหาในอดีต เป็นเหตุในอดีต ทำให้เกิดผลในปัจจุบันคือความเกิดในปัจจุบันนี้ความแก่ในปัจจุบันความเจ็บความตายในปัจจุบัน ความโศกเศร้าในปัจจุบันหรือว่า อุปาทานขันธ์ห้าในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นปัจจุบันผล เกิดมาจากตัณหาคือเหตุในอดีต ดังนั้นปหานกิจเนี่ย ปหานกิจกิจในการประหารคือละตัณหา จะไปละตัณหาในอดีตไม่ได้ เพราะว่าตัณหาในอดีตเขาทำหน้าที่เสร็จแล้วจบไปแล้วไม่มีแล้ว แต่ปหานกิจนั้นจะต้องละในปัจจุบัน คือละตัณหาในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้ผลในอนาคตเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ปฏิสนธิขันธ์เกิดขึ้นในภพใหม่ไง ไม่ต้องมีภพใหม่อีกแล้ว นะ ดังนั้นการ ที่เราไม่สามารถที่จะไปละ ตัณหาในอดีตได้ แต่ผลปัจจุบันกำลังมีอยู่ ผลปัจจุบันคืออะไรคือรูปร่างกายที่มีอยู่นี่แหละ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือขันธ์ห้านี่แหละที่ยังมีอยู่เนี่ย ก็ต้องกำหนดรู้เห็นไหมโยมทุกนี้ต้องกำหนดรู้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปละทุกนะ ไม่ใช่ไปประหารทุก กำหนดรู้ทุกในปัจจุบัน เพราะทุกในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นผลที่เกิดจากเหตุในอดีต เหตุในอดีตละไม่ได้แล้ว นะต้องกำหนดรู้ผลในปัจจุบัน คือกำหนดรู้ทุกข์ ทุกข์ในปัจจุบันนี่ ที่เรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์เนี่ยต้องกำหนดรู้คือยอมรับ ยอมรับความเกิดมีจริง ยอมรับความแก่ยอมรับความเจ็บ ยอมรับความตาย ยอมรับรูป ยอมรับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยปกติทุกวันนี้เราไม่ค่อยยอมรับกัน เราไม่ยอมรับการเกิด การแก่การเจ็บการตายคือไม่อยากให้เป็นว่างั้นเถอะโยมไม่ยอมรับนะ การยอมรับในที่นี้ก็คือการกำหนดรู้ด้วย ปริญญาสามนั่นเองคือญาตปริญญา ตีรณปริญญาแล้วก็ปหานปริญญาอันนี้เรียกว่าการกำหนดรู้คือยอมรับในปัจจุบันผล นะไม่ใช่ไปทำลายปัจจุบันผลนะไปทำลายทุกข์ไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ให้กำหนดรู้ทุกข์ให้ยอมรับทุกข์ด้วยปริญญาสาม ที่เป็นผล ในปัจจุบันเกิดจากเหตุในอดีต ทีนี้ ในขณะที่เรารับผลปัจจุบันอยู่เนี่ย คือเกิดแก่เจ็บตายในปัจจุบันเนี่ย ปกติเราก็จะทำเหตุใหม่ เหตุใหม่ในที่นี้ก็คือตัณหานั่นเอง ตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ที่โยมฟังนี่นะ ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย หมายถึงว่าทุกข์ที่จะเกิดในอนาคตนะหมายถึงภพหน้า ภพหน้า ปฏิสนธิขันธ์ห้า เอางี้ ปัจจุบันนี้เราทุกข์อย่างไร นะในชาตินี้เกิดมาแก่เจ็บตายอย่างไร เป็นทุกข์อย่างไรชาติหน้าถ้าเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายอย่างนั้น เป็นทำนองเดียวกันคือเป็นวัฏจักร ความหมุนวนของกองทุกข์คือเกิดแก่เจ็บตาย ในชาตินี้เกิดแก่เจ็บตายอย่างไร ถ้าเกิดชาติหน้าก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับชาตินี้ ดังนั้นถ้าเราจะ ตัดต้นตอของผลในอนาคต คือในชาติหน้านะไม่ต้องเกิดเนี่ย จะต้องละตัณหาในปัจจุบันที่เรียกว่าปหานกิจนะโยมนะ ปหานกิจเนี่ย คือประหารตัณหาพร้อมด้วยบริวารก็ได้แก่พวกอวิชชา พวกอวิชชาพวกกรรมพวกบาปอกุศลทั้งหลายนะ ตรงนี้ไม่ทราบว่าอาตมาอธิบายละเอียดไปหรือเปล่าโยม นะ แต่โยมจับประเด็นตั้งสติให้ดีนะว่าอาตมากำลังพูดถึงเหตุถึงผล พูดถึงกิจถึงอะไรเนี่ยถ้าโยมมีสมาธิมีสติตั้งใจฟังดีๆเนี่ยก็จะไม่หลงนะไม่หลงประเด็นว่าอาตมากำลังอธิบาย ตรงไหนจุดไหนเริ่มต้นท่ามกลางที่สุดเป็นอย่างไรนะโยมต้องตั้งใจฟังให้ดีตรงนี้ว่า เดี๋ยวอาตมาอ่านให้โยมฟังอีกรอบหนึ่งนะดูก่อน ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ทุกขสมุทัยอริยสัจ เป็นไฉนได้แก่ตัณหาที่นำไปสู่ภพใหม่ เนี่ยตัณหาความอยาก อันนี้เป็นเพียงแค่หัวหน้านะโยมนะแต่ว่า บริวารของตัณหาก็คือบาปอกุศลทั้งหมดเลยซึ่งเป็นเหตุให้ไปเกิดในภพใหม่นะ สหรคตด้วยความกำหนัด ก็คือความ ยินดีนั่นเองนะ ด้วยความยินดีความเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหา ยินดีในกามคุณห้า ภวตัณหายินดีในสมาธิในรูปภพอรูปภพ วิภวตัณหา ยินดีในวิภพยินดีในความขาดสูญโยม วิภวตัณหาเนี่ย นี้เรียกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ คือเป็นความจริงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างแน่นอน นะเป็นความจริงที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ อันนี้ก็เป็น อริยสัจข้อที่สองอาตมาขออ่านบรรยายให้โยมฟังพอเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยววันต่อๆไปเนี่ยอาตมาก็จะนำ เอา พระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของ ตัณหาโดยตรงเลยนำมาแสดงตอนนี้เพียงแค่อาตมาประมวลมาอธิบายให้โยมฟังพอเข้าใจก่อน ต่อมาโยม ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นไฉน ก็คือนิโรธคือพระนิพพานนั่นเองโยมความดับทุกข์นะเป็นความจริงที่ดับทุกข์ได้แน่นอนได้แก่ความดับ ด้วยอำนาจคลายกำหนัดไม่มีส่วนเหลือ ละตัณหาไม่มีส่วนเหลือเลยไม่มีความยินดีไม่มีอุปทานใดๆทั้งสิ้นนะ ความสละ ความสลัด คืน ความปล่อยความไม่มีอะไรซึ่งตัณหานั้นนั่นแลนี้เรียกว่าทุกขนิโรธอริยสัจ นะดับตัณหาไม่อะไรในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ไม่อะไรในความเกิด จะเป็นความเกิดในอดีตก็ไม่อะไรความเกิดในอนาคตก็ไม่อะไรนะโยมนะ อย่างพวกเราทุกวันนี้อะไรอะไรในอะไรโยมอะไรในบ้านในทรัพย์ในยศในลูกหลานภรรยาสามีพวกพ้อง ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเราอาลัยความอาลัยความยินดีไม่สามารถที่จะปล่อยวาง ไม่สามารถที่จะสละ ไม่สามารถที่จะสลัดคืน ซึ่งความอาลัยเหล่านี้ ก็เป็นการอธิบายตัณหาอีกรอบหนึ่งนะโยมอย่างเงี้ย ถ้าเราสลัดความอาลัยไม่ยินดี นะ ดับความยินดี ทั้งหมดทั้งปวงได้คือละตัณหาทั้งหมดทั้งปวงได้เนี่ยก็เรียกว่าถึงนิโรธนะเพราะว่านิโรธนั้น นิโรธนี้มีสองความหมายนะโยมนะ นิโรธความหมายแรกเนี่ยคือดับ กิเลสดับตัณหาดับอภิชฌา ได้แก่จิตใจของพระ อริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งที่ได้ละ ตัณหา ละตัณหาได้ ตามลำดับ ในแต่ละระดับของพระอริยบุคคลแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะ อย่างพระโสดาบันเนี่ยท่านก็ละตัณหาได้ระดับหนึ่ง ในขณะ ขณะที่ละตัณหาได้นั้นท่านก็จะมีนิพพานเป็นอารมณ์ พระสกิทาคาพระอนาคาแล้วก็พระอรหันต์เนี่ยท่านก็โดยเฉพาะพระอรหันต์ก็จะละ ตัณหาได้ทั้งหมด ขณะที่ละตัณหาได้ทั้งหมด ก็จะมีนิพพานเป็นอารมณ์โยมนิพพานนั้นก็คือนิโรธ ความดับซึ่งตัณหา ซึ่งพระอริยบุคคลแต่ละชั้นยังมีชีวิตอยู่นะยังยังไม่ตายโยมอันนี้เรียกว่านิโรธหรือนิพพานสำหรับ ละตัณหา ที่พระอริยบุคคลยัง ยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ ทีนี้นิโรธในความหมายที่สองเนี่ย นิโรธในความหมายที่สองหมายถึง อุปา อนุปาทิเสสนิพพาน หรืออุปาอนุปาทิเสสนิโรธ ก็ได้ในลักษณะที่ว่า อันนี้หมายถึงพระอรหันต์อย่างเดียวนะโยมนะ อนุปาทิเสสนิพพานเนี่ยหมายถึงพระอรหันต์อย่างเดียว เมื่อพระอรหันต์ท่านดับขันธปรินิพพาน อย่างเช่นพระพุทธเจ้าดับขันธ ปรินิพพานแล้วเนี่ย จะดับทั้งกิเลส ดับทั้งขันธ์ห้า นะ ถ้านิโรธในความหมายแรกเนี่ย ดับกิเลส แต่มีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าที่ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่ อันนี้เป็นนิโรธในความหมายแรก แต่นิโรธในความหมายที่สองเนี่ยดับทั้งกิเลสด้วย ดับทั้งขันธ์ห้าด้วย ไม่มีขันธ์ห้าหลงเหลืออยู่เลย เหมือนกับ พระพุทธเจ้าหรือพระ อรหันต์ทั้งหลายที่ท่านที่พระองค์ได้ทรงดับขันธปริพาน ซึ่งไม่มีขันธ์ห้า หลงเหลืออยู่ในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง นะอันนี้เรียกว่าดับทุกข์โดยสิ้นเชิง เรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานที่ไม่มีกิเลสและขันธ์ห้า หลงเหลืออยู่นะ อันนี้ เป็นอริยสัจ ข้อที่สามโยม กิจในอริยสัจข้อที่สามเนี่ย ก็คืออ่า อ่าสัจฉิกรณกิจนะโยมนะกิจที่จะ ต้องทำให้แจ้งโยม ทำให้แจ้งในการละตัณหา ต้องทำให้แจ้งนะโดยการ ละ ตัณหาโยม นะเมื่อละตัณหาแล้วก็จะทำให้แจ้งซึ่งนิโรธหรือนิพพานนะ ทีนี้ อันนี้อาตมาบรรยายเพียงแค่โดยย่อนะโยมนะส่วนในวันต่อไปเนี่ยอาตมาก็จะนำพระสูตร ที่พระองค์ทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของนิโรธมาแสดงให้ญาติโยมฟังโดยตรงโยมตรงนี้อาตมาเพียงแค่ประมวลประมวล ให้โยมได้ฟังพอคร่าวๆพอทราบเนื้อความ โดย องค์รวมไปก่อนนะ วันต่อต่อไปนี้อาตมาจะนำพระสูตรซึ่งเป็น พยัญชนะเป็นประโยคเป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย ต่อมาโยม ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน อันนี้ก็หมายถึงว่า ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์นะโยมได้แก่ มรรคมีองค์แปด อันประเสริฐ ได้แก่มรรคมีองค์แปดอันประเสริฐนี้แลซึ่ง มีดังนี้ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ อันนี้เป็นหัวข้อย่อนะทีนี้ท่านจะขยายโยมว่าสัมมา สัมมาทิฏฐิคืออะไรดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็สัมมาทิฏฐิเป็นไฉน ได้แก่ความรู้ในทุกข์ความรู้ในทุกขสมุทัยความรู้ในทุกขนิโรธความรู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยหมายถึงความเห็นอย่างถูกต้องนะก็ได้แก่ตัวปัญญานั่นเอง ปัญญาที่มองเห็นทุกข์อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ปัญญาที่มองเห็นว่าทุกข์เกิดมาจาก สมุทัยคือตัณหา นะเรียกว่ารู้ทั้งทุกข์ รู้ทั้งเหตุให้เกิดทุกข์รู้ทั้งความดับทุกข์แล้วก็รู้ว่าจะดับทุกข์ได้อย่างไรก็คือข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ อันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ในอริยมรรคมีองค์แปดนะ คือปัญญาที่ รู้อริยสัจสี่โยม ต่อมานะ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน ได้แก่ความดำริ ความดำริก็คือความคิดความตรึกตรองนั่นเองโยม ในเนกขัมมะ คือดำริไม่ติดในกาม ดำริที่จะออกจากกาม ดำริที่จะสลัดคืนซึ่งกามนะโยมนะเรียกว่าความดำริในเนกขัมมะเนี่ย ดำริไม่ให้ติดในกามความดำริในอันไม่พยาบาทดำริว่าจะให้อภัยเขาไม่ปองร้ายเขา ความดำริในอันไม่เบียดเบียน นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ดำริไม่เบียดเบียนดำริไม่พยาบาทดำริให้อภัย พวกนี้เป็นคุณธรรม อยู่ภายในใจนะโยมนะ อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นคุณธรรมความดีที่อยู่ ที่อยู่ภายในใจ หรือเราเรียกว่าทางนะทางให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะไป สร้างทางข้างนอกนะโยมนะ ไม่ใช่ว่าเราไปเดินไปนั่งเป็นต้นนะโยมนะแต่ว่าหนทางจริงๆเนี่ยอยู่ ข้างในใจเราคือตัวปัญญา แล้วก็ตัวความคิด ตัวความดำริสามอย่าง คือดำริออกจากกามดำริไม่พยาบาทดำริไม่เบียดเบียน อันนี้เรียกว่า สัมมา สังกัปปะในองค์มรรคองค์ที่สองโยม ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็สัมมาวาจาเป็นไฉน ได้แก่เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากพูดเท็จ จากพูดส่อเสียดจากพูด คำหยาบ จากพูดเพ้อเจ้อนี้เรียกว่าสัมมาวาจา การพูด วาจาที่ เว้นนะโยมนะคือเราไม่กล่าวเท็จว่างั้นเถอะเราไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ย การไม่พูดอย่างนี้ ก็เรียกว่าเรารักษาศีลทางวาจาได้โยมเป็นศีลนะกลุ่มนี้จะเป็นศีล เมื่อเราไม่พูด วจีทุจริตเนี่ยเราพูดแต่วจีสุจริตนะก็เป็นองค์มรรคได้โยมเป็นองค์มรรคที่จะ อ่าเป็นเป็นองค์มรรคอีกองค์หนึ่งที่เป็นข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์นะ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็สัมมากัมมันตะเป็นไฉน ได้แก่เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทานจากกาเมสุมิจฉาจาร นี้เรียกว่าสัมมา กัมมันตะ อันนี้จะเป็น องค์มรรค ฝ่ายดีนะโยมนะ องค์มรรคฝ่ายดี เมื่อมีฝ่ายดีก็จะมีฝ่ายไม่ดีโยม ฝ่ายไม่ดีก็คือมิจฉามรรคนั่นเอง นะอย่างเช่นสมมติว่าบางคนเนี่ย พูดเท็จอยู่พูดส่อเสียดอยู่ พูดคำหยาบอยู่ อันนี้เป็นมิจฉามรรคนะ เมื่อเป็นมิจฉามรรคก็ไม่ใช่ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ นะไม่สามารถที่จะปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้เพราะ เพราะอะไรเพราะเพราะเป็นมิจฉาอยู่เป็นทางผิดไม่ใช่ทางถูก อย่างคนบางคนยังยังฆ่าสัตว์อยู่เนี่ยยังลักทรัพย์ ยังประพฤติผิดในกามเนี่ยอันนี้ก็เป็นมิจฉานะเป็นมิจฉากัมมันตะ คือเป็นเรียกว่าเป็นการงานผิดโยมเป็นการผิดศีลนั่นเอง ดังนั้นการผิดศีลจึงเป็นมิจฉามรรคไม่ใช่ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ ถ้าเราต้องการปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ เราก็ต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม เพื่อให้องค์มรรค องค์ที่สี่คือสัมมากัมมันตะนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์เป็น เป็นเป็นความถูกต้องอะนะ เอออาตมาบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนโยมเวลาหมดแล้วนะเดี๋ยวมาฟังต่อให้จบสระสูตรนี้ในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร